พระเจ้ารักคุณ ดังแก้วตาดวงใจ พระเจ้ารักคุณอย่างแก้วตาดวงใจ พระเจ้ารักคุณ อย่าง ดังแก้วตาดวงใจ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ ก็ตาม แต่ความจริงก็คือความจริง พระเจ้ารักคุณที่สุด หวงแหนคุณที่สุด <laughs> วันนี้คลิปนี้กงอยู่ในห้องแอร์นะ เห็นไหมลูกชายติดแอร์ให้ กรุงเทพมันร้อน <laughs> ร้อนสุดจะทน ก็ไม่ได้ขอเขานะ แต่เขา เขารักพ่อ เขากตัญญูเขาก็เลยติดแอร์ให้ <laughs> โอเคเรามาต่อกัน ที่กงพูดไปเมื่อคู่นี้ ฟังดูแล้วเก็ตไหมหลานๆนะ คำว่าเก็ตของกงก็คือ มันต้องรู้สึกกระแทกกระทันในหัวใจนะ กระแทกปั้ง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 จนซาบซึ้งน้ำตาร่วงเลยอ่า <laughs> มันรู้สึกสัมผัสได้ยากใช่ไหมหลานๆอ่า กงคิดว่า คนที่พอจะสัมผัสซาบซึ้งความรักแบบความรักแบบนี้ได้ ก็น่าจะเป็นแม่ของลูกนะ ความเป็นแม่ที่รักลูกอย่างไม่มีเงื่อนไข รักอย่างหมดจดนะ รักอย่างสุดหัวใจ นี่คือรักของแม่ใช่ไหมอ่า ในไบเบิลบอกว่า เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน เราจึงตอบรับและรักพระเจ้าในที่สุด อ่า ชีวิตของกง กงรู้สึกขอบคุณพระเจ้าสุดๆ ที่พระองค์นำกงมารู้จักกับพระองค์นะ กงเคยเป็นนักเทศเบอร์หนึ่ง ของอนุตตรธรรมสายหนึ่ง ในเมืองไทยนะ กง กินเจมาสิบห้าปี เทศนาสั่งสอนคนทั่วไปทั้งภาคเหนือภาค อีสานแล้วก็กทม มีคนรู้จักกงเรือนแสน นะ เมื่อสามสิบปีก่อนนั้น มันไม่มีโซเชียลนะ การที่คนจะรู้จักเรา สนิทสนมกับเราได้ เราต้องลงทุน ลงแรงไปพบปะเขาเหล่านั้น กว่าที่คนเขาเหล่านั้นจะเคารพศรัทธานับถือในตัวเรา เราต้องลงทุนลงแรงอย่างมหาศาล นะ ตอนนั้นกงคิดว่าอนุตตรธรรมคือธรรมะที่สูงสุดแล้ว จึงทุ่มเทเผยแผ่อนุตตรธรรมอย่างสุดชีวิตอ่า แต่ด้วยเหตุผลบางประการ ที่เข้ามากระทบกระแทกกระทั้นชีวิต ของก๋งอย่างแรงนะ มันเหมือนกับเราขับรถบนซุปเปอร์ไฮเวย์ ด้วยความเร็วสูง แล้วประสบอุบัติเหตุ รถฉลับลงข้างทาง นะตีลังกาหลายตลบ <laughs> ชีวิตก๋งสะบักสะบอมนะนอนเลียแผลอยู่หลายปีนะ และแล้วพระเจ้าก็เข้ามาในเวลาที่เหมาะสม ก๋งพบกับความรักของพระเจ้า รักที่ไม่มีเงื่อนไข พระเจ้าหักเหชีวิตก๋งขึ้นมาสู่ทางด่วน เป็นวิชิตเป็นชีวิตที่เรียบง่ายสะดวกสบายแบบชิวๆแต่ด้วยความสงสัยไม่เข้าใจว่าใครมันจะมารักเราได้ขนาดนี้ มันเป็นความรักที่ไม่เคยพบผ่านในโลกนี้ นะ รักรักที่ให้อภัยทุกอย่าง รักที่ไม่ต้องทำอะไรตอบแทนนะ แค่เราอ่อนน้อม surrender ศิโรราบเชื่อฟังพระเจ้าทุกประการ แล้วพระเจ้าก็จะนำเราไปบนเส้นทางด่วน นี้อย่าง ราบรื่น ช่วงแรกของชีวิตคริสเตียนของก๋ง เพราะว่าก๋งไม่เข้าใจความรักของพระเจ้าชีวิตมันก็เลยกระท่อนกระแท่น ยามใดที่เราเชื่อฟังพระเจ้าชีวิตก็ลื่นไหล ยามใดที่ขัดแย้งกับพระเจ้า ชีวิตก็สะดุดต่ำต่อ ยี่สิบ ปีที่อยู่กับพระเจ้า ก๋งเรียนรู้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนวันนี้ ก๋งตกผลึก จนยอมรับจนเข้าใจซาบซึ้ง กินใจกับคำว่า พระเจ้ารักเราดังแก้วตาดวงใจ พระเจ้ารักคุณดังแก้วตาดวงใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะเป็นคริสเตียนหรือไม่ก็ตาม พระเจ้ารักคุณดังแก้วตาดวงใจ กว่าที่ก๋งจะเข้าใจ รู้จักพระเจ้า รู้จักความรักของพระเจ้าซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา และตอบรับ และให้เราตอบรับรักพระเจ้ากลับคืน ค่อยๆรักพระเจ้ามากขึ้น ขอบคุณซาบซึ้งในสิ่งที่พระเจ้า ทำให้เรา โอ้โห มันจะต้อง ใช้เวลา ลองผิดลองถูก เรียนรู้ รู้จักพระเจ้าจากประสบการณ์ใน ชีวิตแต่ละช่วงแต่ละช่วง ศึกษาเรียนรู้อ่านพระคัมภีร์ ใช้เวลากับพระเจ้าเข้าเฝ้าพระเจ้า ไอ้เข้าเฝ้าพระเจ้าเนี่ย หรือที่คนส่วนใหญ่เข้าใจก็คือการทำสมาธินะ เอ่อ ทำสมาธิไม่ใช่นั่งหลับตาเข้าฌานนะอ่า แต่มันคือการจดจ่อคือการโฟกัส กับหัวข้อพระคัมภีร์ บางตอนใคร่ครวญเนื้อหา ในเรื่องราวเหล่านั้น แต่อย่าลืมว่า เหตุการณ์ที่เราประสบพบเจอในวันนี้ มันก็ไม่ได้แตกต่าง กับคนในพระคัมภีร์ในสมัยโบราณ นะมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงมันเหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะ นะ นะยุคสมัยมันต่างกันเท่านั้นแต่สภาวะจิตใจคนต่อสถานการณ์รอบตัว มันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ พระเจ้าจะนำเราผ่านเหตุการณ์ต่างๆในชีวิต พระเจ้าจะมองดูการตอบสนอง ต่อ ปัญหาของเรา สอนเราให้รู้ให้เห็นให้เป็นในโลกสามมิตินี้ โลกที่เป็นวัตถุจับต้องได้ด้วยสัมผัสทั้งหกอ่าสัมผัสทั้งหกคือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก๋งเคยพูดไว้หลายคลิปก่อนนู้นแล้วว่า เราคือวิญญาณที่มาจากพระเจ้าในมิติที่ห้า วิญญาณเราลงมาใช้ชีวิต ในมิติที่สามสัมผัสกับโลกนี้ จริงๆพระเจ้าให้เรามาสร้างสรรค์พัฒนาโลกมาท่องเที่ยวทัศนาจร มา enjoy กับโลกใบนี้ แต่เราใช้ให้เราใช้สมองซีกซ้ายติดต่อกับโลก แล้วใช้สมองซีกขวาติดต่อกับพระเจ้า แต่เราส่วนใหญ่ก็มาแล้วหลงโลก ลืมพระเจ้าเข้าใจว่าโลกเป็นบ้านของเรา เราติดต่อกับโลกภายนอกจนเคยชิน ที่ก๋งทำคลิปเหล่านี้ขึ้นมาก็เพื่อให้เราหันมาติดต่อกับโลกภายใน มิติของวิญญาณ อยากได้อะไร เราเสกได้ อย่างยักษ์เจนนี่เคยพูดไว้แล้วนะ เราสามารถดึงความมั่งคั่งไพบูลย์ในมิติที่ห้า ลงมาใช้ในมิติที่สาม <laughs> ก๋งพูดไว้แล้วในคลิปก่อนๆนู้นว่า ทำยังไง ก็ไม่ได้พูดอะไรที่มันค่อยๆชัดเจนมาก นะ แล้วผมก็จะให้ความชัดเจนมากขึ้น มากขึ้นมากขึ้นเพื่อให้เราทุกคนไปปฏิบัติได้ และมั่งคั่งร่ำรวยในโลกนี้ และใช้ทรัพย์สิ่งของเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์พัฒนาโลกโอเคไหมบาย